เออ ขอโทษนะคะคุณฟิล์ม ช่วยเอาขาหลบหน่อยได้ไหมคะ
อี ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้เรียกฉันว่าอะไร
อ๋อ คุณผู้หญิงค่ะ
รู้แล้วทำไมไม่เรียก
ก็ ฉันคิดว่า คุณผู้หญิงสำหรับที่นี่ น่าจะมีแค่คนเดียว อะค่ะ
หืมนางนี่วอนตกงานซะละหืม
หยุดนะ เธอไม่มีสิทธิ์ใช้นิสัยต่ำๆของเธอที่นี่นะ โดยเฉพาะกับคนของฉัน
คอยดูเถอะ อีกไม่นานหรอก ของทุกอย่างที่เนี่ยต้องเป็นของฉัน
นี่เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ เออ คุณหญิงคะ เมื่อสักครู่ที่คุณฟิล์มเขาพูดเนี่ย หมายความว่าอะไรเหรอคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไง คุณหญิงก็ต้องระวังตัวไว้นะคะ
อืม
คุณผู้ชายนะ คุณผู้ชาย จะมีกิ๊กทั้งที หาดีๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ นี่เอาใครมาก็ไม่รู้ ต่ำมากเลย อุ๊ย
นี่แม่บ้าน พูดอะไรก็ระวังปากระวังคำหน่อย ยังไงคุณฟิล์มเขาอ่ะก็เป็นภรรยาของท่านอีกคนนึงนะ
โถ ฉันไม่นับหรอกค่ะ ภรรยาของคุณท่านน่ะ มีคนเดียวก็คือคุณหญิงของดิฉัน
อืมอืมไปทำงานเถอะไป
ค่ะ
อ้าว นี่เธอเข้ามาทำอะไรในห้องนี้เนี่ย
ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ พี่มีสิทธิ์เข้ามา ฉันก็มีสิทธิ์เข้ามา
ฉันเข้ามาเพื่อเอาเอกสารไปทำงาน แต่เธอเนี่ย ไม่ได้เข้ามาทำงาน แล้วมาทำไม
ฉันก็เข้ามานั่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้เหรอ
คนอย่างเธอไม่ได้มานั่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศหรอก มีอะไรก็ว่ามา
อืม ก็ฉันจะเข้ามา หาแม่บ้านอะ อืม แม่บ้าน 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 แม่บ้าน
คะ คุณผู้หญิง เรียกฉันทำไมคะ
ไปบอกคนขับรถให้หน่อยสิ ว่าคืนนี้ให้เตรียมรถให้หน่อย ฉันจะไปปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้อีกแล้วเหรอ
ใช่ แล้วพี่จะยุ่งอะไรด้วย ฉันก็ไปหาความสุขของฉันตามภาษาวัยรุ่น
ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกนะ ถ้ามันไม่เบียดเบียนเงินของคุณโชติ เพราะเงินเขาก็เหมือนเงินฉัน เธอไม่เคยทำอะไรเลย วันๆได้แต่กิน เที่ยว แล้วก็เล่น และนี่คุณโชติก็ไม่อยู่ แทนที่เธอจะอยู่บ้านอยู่ช่อง กลับหาแต่เรื่องออกจากบ้านทุกวัน
พี่คะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าทำไมต้องออกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แทบทุกคืน ก็ฉันหาวิธีคลายเครียดนะ
คนอย่างเธอเนี่ยนะ จะมีความเครียด
ฉันท้อง ตกใจมากเลยเหรอคะพี่ ฉันจะมีทายาทให้คุณโชติแล้ว พี่อยู่มาตั้งนาน ยังไม่มีเลย <laughs> เตรียมตัวกระเด็นออกจากชีวิตพี่โชติได้เลย ยืนมองอะไรอยู่ล่ะ รีบไปบอกคนขับรถได้แล้วไป แกเห็นแล้วใช่ไหม ต่อไปอ่ะ ควรจะอยู่ข้างใคร
คุณหญิง
เอ้า ยืนบื้ออยู่ทำไม รีบไปสิ ไป
ไปเถอะโม ทำตามที่คุณเขาบอก ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะคะ คุณผู้หญิง แม่บ้าน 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 แม่บ้าน
คะ คะ
ไปซื้อโค้กให้ฉันกินหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ แต่คุณผู้หญิงต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ พอดีฉันทำงานค้างอยู่อะค่ะ
ไม่ได้ คนอย่างฉันถ้าอยากกินอะไรต้องได้กินเดี๋ยวนี้ ไปรีบไปซื้อมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้เลยไป
เออ แต่ คุณผู้หญิงคะ งานดิฉันยังไม่เสร็จเลยอะค่ะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ เป็นไงล่ะ สมองเย็นขึ้นยัง ทีเนี้ยไปซื้อให้ฉันได้แล้วใช่ไหม ไปสิ
นี่มันอะไรกันอะ เฮ้ยโมทำไมเปียกแบบนี้ล่ะ
เออ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำร้ายคนของฉัน
ก็คนของพี่น่ะสิ มันไม่ฟังคำสั่งฉันไง
ถึงอย่างนั้นก็เถอะเธอก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเขาแบบนี้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ อีกไม่นานหรอก พอลูกฉันคลอดออกมา ทุกอย่างก็จะเป็นของฉัน
ฉันเราสงสารลูกในท้องของเธอจัง
พี่ไม่ต้องมาสงสารฉันหรอก ฉันว่าพี่อิจฉาฉันมากกว่า ที่ฉันจะได้ทุกอย่างจากพี่
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงลูกเธอจะคลอดออกมา เธอกับลูกก็ไม่มีสิทธิ์จะได้อะไรจากคุณโชติและฉันแน่นอน ฉันว่าเธอเอาเวลาที่เธอท้องอยู่เนี่ยนะ กลับไปพัฒนานิสัยที่ต่ำตมของเธอจะดีกว่า
หืม คุณหญิง พี่โชติ พี่โชติ ฟิล์มขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร แค่นี้เอง แต่ผมว่าคุณทำเกินไปนะ
เออพี่โชติคะ คือช่วงนี้ฟิล์มหงุดหงิดง่ายอะค่ะ นี่คือเหตุผลที่ฟิล์มหงุดหงิดค่ะ พี่โชติคะ เออฟิล์มท้องอะค่ะ ฟิล์มเลยหงุดหงิดง่ายไปหน่อย
อืม ในเนี้ย มีเงินสดอยู่สองแสน น่าจะพอเป็นขวัญถุงให้คุณกับลูกนะ รับไปสิ แล้วก็เงินสำหรับให้คุณตั้งตัว
นี่หมายความว่ายังไงคะ
ผมให้เวลาคุณไปเก็บข้าวของ แล้วก็ออกไปจากชีวิตผมซะ ผมขอโทษนะคุณหญิง ต่อไปผมคงไม่กล้ามีใครละ ฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะ
ค่ะ
คุณโชติคุณโชติ
นี่ ฟิล์ม เธอไม่รู้อะไรเลยสินะ ว่าคุณโชติเขาเป็นหมัน เขามีลูกไม่ได้ ฉันยอมให้เขามีบ้านเล็ก เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ขาด แต่ฉันไม่คิดเลยว่าเธอ
อ๋อคุณหญิงรอฉันด้วยค่ะ
ร้านนี้บรรยากาศดีเนาะ
อืม เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวร้านโล่งๆลมเย็นๆก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ร้านน่านั่งดีนะ แต่ไม่รู้ว่าอาหารจะอร่อยหรือเปล่า
ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่าอร่อยหรือเปล่า
เมนูค่ะคุณลูกค้า
ไปก่อนเลย
เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วกันค่ะ
อืม อืม งั้นเอาเป็นพะแนงก็ได้ครับ นี่ครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ครับ อืม
อาหารมาแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ อืม
อืม ก็ดูน่ากินดีนะ
รออะไรล่ะ กินเลย อืม แต่ใจใกล้อิ่มยัง
ใกล้ละ ทางสะดวกแล้ว เอาให้เนียนนะดีม
น้อง น้อง
คะ เอ่อ คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
จะบ้า ใครจะโง่สั่งอาหารเพิ่ม ดูนี่สิมันคืออะไร
ก็ อาหารไงคะ
หืม ตาเซอร์ขนาดเนี้ยถึงว่าคงเป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟจนตายแหละ
เออ มันมีอะไรเหรอคะ
นี่ไง ฝอยขัดหม้อ
ทำไมทำอาหารที่สกปรกขนาดนี้มีสิ่งแปลกปลอมปนมาได้ยังไงนะฮะ
ไหนเธอลองกินให้ดูดิว่ามันกินได้ไหมฮะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง อาหารสกปรกแบบเนี้ยใครจะกล้ากินเข้าไปอีก
เออ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณลูกค้า
นี่ร้านคุณแย่มากเลยนะ ปล่อยให้มีฝอยขัดหม้ออยู่ในอาหารได้ยังไง
เอ่อ ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เออแต่ปกติร้านเราไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อนะคะ เพราะเกรงว่าจะไปติดกับภาชนะที่ใส่อาหารนะคะ เราให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนเลยนะคะ
อ๋อ นี่คือจะบอกว่าผมเอามาใส่งั้นเหรอ เสียแรงที่อุตส่าห์มาตามรีวิวเนี่ย
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
เห็นเขารีวิวกันว่าอร่อยนักหนา ถ้าอร่อยแล้วคุณภาพต่ำแบบเนี้ยปิดร้านไปเถอะ
จะไปยากอะไร แค่โพสต์แป๊บเดียวเนี่ย ร้านก็เหมือนถูกปิดแล้ว ใครจะมากิน
เออดิฉันต้องขอโทษนะคะ ดิฉันสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
เออ ใช่ค่ะ เออ ดิฉันต้องขอโทษด้วยอีกครั้งนะคะ ถ้าร้านถูกปิดไป ดิฉันก็ตกงานไปด้วยนะคะ อย่าโพสต์เลยนะคะ
ก็ได้ ถือซะว่าให้โอกาสร้านได้แก้ตัว เนื้อทราย
ถ้าจะไม่ให้ฉันโพสต์ประจานเนี่ยนะ มื้อเนี่ยฉันไม่จ่าย เพราะถือว่าร้านคุณเนี่ยไม่ผ่าน แล้วพรุ่งนี้เนี่ย ฉันจะกลับมาอีก จะมาดูซิว่าร้านเนี่ย จะปรับปรุงคุณภาพไหม
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ขอแค่ให้คุณลูกค้าให้โอกาสพวกเรา เออแล้วก็เพื่อเป็นการแทนคำขอโทษ มื้อนี้แล้วก็มื้อพรุ่งนี้ทางร้านจะไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
เออ เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะคุณปัด
ใช่
ไปดีม กลับ
เออ คุณปัดคะ แล้วแบบนี้ลูกค้าจะโพสต์ประจานเราไหมคะ
คงไม่หรอกมั้ง เอ๊ะ ว่าแต่ร้านเราไม่เคยใช้ฝอยขัดหม้อเลยนะ
นั่นสิคะ
เก็บจานด้วยล่ะ
มาจากไหนอะคุณปัด
นั่นสิ
เฮ้ยไอ้ เราเปลี่ยนไปทางโต๊ะนู้นดีกว่า รับตาคนดี
สวัสดีค่ะ เมนูค่ะ
อืม วันนี้มีเมนูอะไรแนะนำไหม
อ๋อ เมนูแนะนำวันนี้ขนมจีนน้ำยาขาไก่ค่ะ
หืมกำลังอยากกินอยู่พอดี
งั้นก็เอาขนมจีนน้ำยามาสองที่เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ฟิล์ม
คะ
ตรวจดูความเรียบร้อยดีแล้วนะ
ตรวจดีแล้วค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เสิร์ฟได้เลย
มาแล้วค่ะ
อืม อืม
อ๋อ แล้วเครื่องดื่มรับอะไรดีคะ
น้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
ไปแล้ว ลุยเลยทราย อืมอืม
หืม ค่อยๆกินสิดีม
ก็มันอร่อยอ่ะ
หืม อร่อยอะดีม
อืม
ขาไก่ร้านนี้อร่อยเนาะ อะไรอ่ะ จิ้งจกปะดีม
เฮ้ย เฮ้ย จานนี้ก็มีอ่ะ น้อง น้อง
คะ
นี่มันอะไรเนี่ย
ลูกค้าเรียกจะเสียงดังเลย มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เธอดูสิว่าเนี่ยมันคืออะไร อีฉันจะอ้วก
เป็นร้านที่ห่วยแตกมาก แล้วไม่ใช่แค่จานเดียวนะ จานผมก็มี
ก็แค่จิ้งจกเองนะคะ บางความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่ากินจิ้งจกก็เป็นยานะคะ
นี่ อยากลองดีมากใช่ไหม คำขอโทษก็ไม่มีสักคำ แบบนี้ไม่ต้องถ่ายโพสประจาน
แน่ใจเหรอคะว่าจะทำแบบนั้น
ทำไม ฉันจะโพสต์ใครจะทำไม ทุกคนเขาจะได้รู้ จะได้ไม่โง่มากินร้านนี้อีก
ถ้าจะโพสต์ก็รีบโพสต์นะคะ ก่อนที่ตำรวจจะมา ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วว่ามีมิจฉาชีพมาหลอกกินฟรี
ตำรวจอะไร
ฉันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ว่าเมื่อวานพวกคุณแอบใส่ฝอยขัดหม้อลงไป
ไม่จริงอ่ะ พวกแกอย่ามากลบเกลื่อนความผิดนะ
คุณปัดคะ ลูกค้าตัวนั้นน่ะพิมพ์ว่าหน้าคุ้นๆนะคะ
อืม อ๋อ ลูกค้าสองคนนั้นน่ะ เป็นลูกค้าที่พี่พึ่งเคยเปิดรูปให้ดูอะว่าให้ระวัง ชอบมาหลอกกินฟรีตามร้านอาหารไง ร้านพี่พึ่งอะก็เคยโดนมาแล้วนะจำได้ปะ
อ๋อจำได้ค่ะ ที่ชอบใส่อะไรลงไปในอาหารใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
จริงไม่จริงเดี๋ยวก็รู้ ตำรวจกำลังจะมา หลักฐานอะก็อยู่ในกล้องวงจรปิด
ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ ร้านนี้กินฟรีไม่ได้ ฉันไม่กินร้านอื่นก็ได้ ร้านโง่ๆยังมีอีกเยอะ ไปทราย เฮ้ย
เดี๋ยว คงจะไปกินร้านอื่นไม่ได้แล้วมั้ง เพราะว่าฉันโพสต์เตือนภัยในกลุ่มร้านอาหารหมดแล้ว ป่าเนี้ยเขาคงซูมดูน่าจะชัดละมั้ง
ว่าคนชอบหลอกกินฟรีหน้าตามันเป็นยังไง
ไม่ต้องกลัว ฉันจะทำให้ร้านพวกแกเจ๊งเลยคอยดู ไปดิ
แล้วฉันจะแวะเอาขนมจีนขาจิ้งจกไปฝากในคุกนะ เก็บทองมากินด้วยนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะคุณปัด กล้องวงจรปิดร้านเราเสียไม่ใช่เหรอคะ
อืม แล้วไงอ่ะ ก็โจรมันร้อนตัวเองอ่ะ
เออ แล้วนี่คุณปัดไปเอาจิ้งจกปลอมมาจากไหนคะเนี่ย
โอ้ย ร้านขายของเล่นในตลาดอะเยอะแยะ
โห คุณปัดนี่สุดยอดไปเลยค่ะ พวกโจรอ่ะจะได้เข็ด คงไม่กล้าทำแบบนี้ไปอีกนาน
อืม หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ